ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราลองย้อนกลับไปเทียบกับราคามือหนึ่งนะ <laughs> เป็นล้านครับ คิ้วฝาท้ายเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุด ได้มาเป็นตัวเบาะผ้านะฮะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ตัวนี้จะเป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ ไหนๆก็จะใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ ลูกค้าหลายท่านก็อยากได้เป็นพวกรถเจ็ดที่นั่งในราคาประหยัดนะครับ เพราะว่าจะได้เหลือเงินไว้ไปเที่ยวในช่วงปีใหม่นะ แล้วก็ลูกค้าหน้าร้านนะครับ ถามตัวรุ่นนี้กันเข้ามาเยอะ ตัวนี้ Innova นะฮะ เครื่อง สองพัน เบนซิน ไม่เคยติดแก๊ส เป็นรถปี สองพันสิบห้า สีขาวเดิมๆแบบนี้เลยครับ เป็นรถเข้าใหม่นะฮะ ต้องบอกตามตรงกันให้ทราบรายละเอียดอย่างชัดเจน ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราลองย้อนกลับไปเทียบกับราคามือหนึ่งนะ เป็นล้าน <laughs> เป็นล้านครับ นี่คือเรื่องจริง เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเรานับในรุ่นของตัว segment มันเป็นน้องของ Fortuner แต่ Innova เป็น เอ็ม พี วี รุ่นเดียวที่มีแอร์สามตอน แล้วก็คิ้วฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าก็ multi-reflector แล้วก็มีสปอตไลท์คู่หน้ามาให้สำหรับตรงนี้เนี่ยอันขอเน้นย้ำว่าเป็นรถเข้าใหม่ อันจะเน้นไปในทางของโครงสร้างและสภาพด้านนอกด้านในทุกอย่างหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องยนต์ครับ เครื่องเนี่ยจะเป็นโฉมตัวเครื่องเก่านะ สองจุดศูนย์ จะมีอยู่แค่ตัวเครื่องเดียวนะ มันจะไม่เหมือนกับตัวปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีทั้งเบนซินและก็ตัวดีเซล อันนี้ก็จะเป็นในรหัสเครื่อง หนึ่ง ที อาร์ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างรถพวกนี้มันมีการติดแก๊สมาเนี่ย ช่วงประมาณฝั่งทางด้านนี้มันจะมีเป็นรูโหวโหวอยู่ตรงคอนโซลหน้านะครับ แต่เสน่ห์ของ Innova อย่างหนึ่งเนี่ยที่ยังมีเหมือนเดิมนั่นคือเลขคันหน้าตรงนี้ นะฮะ อันนี้เป็นของเดิมนะ มันอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามีรอยปงรอยเปื้อนบ้างนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าอ่ะอย่างสมมุตินะในกรณีนะ อันอาจจะไปซื้อรถบ้านมาสักคันหนึ่งนะครับ อันอาจจะไปซื้อรถบ้านมาสักคันหนึ่งเฮ้ย ถ้าเกิดอย่างเป็นตอนที่ยังไม่ได้ล้างเนี่ย อันสอนไปในตัวเลยทีเดียว อันดูเครื่องเนี่ย เครื่องเนี่ยเบนซินเนี่ยคือมันจะเงียบ เราก็ลองฟังดูว่ามีเสียงอะไรผิดแปลกไหม หรือว่าดังแบบแก๊ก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 อะไรแบบนี้หรือเปล่า คราวนี้เรามาเช็คตัวนี้ฮะ ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมา น้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้าเกิดน้ำมันเครื่องมันขาดนะ รับประกันได้เลยว่ามันจะมีเสียงที่ไม่เหมือนกับที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างนั้นดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาเนี่ย มันจะมีเป็นตัวไอน้ำมันหรือเศษน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากรูก้านวัดน้ำมันตรงนี้ส่วนสำหรับแบตตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบตของ Toyota อันว่ามันยังเป็นแบตปีใหม่อยู่ แต่เดี๋ยวต้องมาดูในเรื่องของกรองอากาศ แล้วก็ สายพาน ส่วนในระบบของเหลวต่างๆเนี่ยคือมันจะมีการจัดการให้ของที่โชว์รูมอยู่แล้วโดยแบบอัตโนมัตินงน็อตเดิมหมดนะฮะรถไม่มีชนมาแน่นอนแล้วก็แผ่นเพจอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบอันนี้ก็คือจะเป็นตัวด้านหน้ามีลูกค้าหลายท่านถามมันมาเยอะนะว่าทำไมอ่านชอบทำรถแบบนี้เพราะว่าในการตัดสินใจซื้อเนี่ยมันจะมีการย้อนกลับมาคิดในมุมตอนแรกมันอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับอาจจะเป็นเฉพาะบางคนแต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะดูแล้วพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่ตัดสินใจในการที่จะซื้อจริงๆเพราะนั้นเขาอยากจะรู้มาตั้งแต่ตอนแรกว่ารถสภาพเป็นยังไงคือตอนล้างอ่ะผมรู้อยู่แล้วว่ารถสวยแต่ก่อนล้างอ่ะเป็นยังไงตัวล้อเนี่ยเป็นแม็กอลอยของเดิมติดรถมายางเนี่ยเท่านั้นได้มีการดูนะฮะตัวนี้จะเป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม ก็ถือว่าในเรื่องของตัวดอกเนี่ยยังเหลือเยอะแล้วก็ Innova เนี่ยมันจะมีเป็นตัวสเกิร์ตมาให้นะฮะอันนี้น่าจะมีการใส่เพิ่มนะเดี๋ยวต้องดูเจ้านายอีกทีว่าจะมีการใส่ชุดหน้าและชุดหลังเพิ่มเติมไหมแต่ชุดข้างเนี่ยมันมีอยู่แล้วคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวภายในครับถ้าเกิดอย่างภายในเนี่ยตัวเนี่ยคือมันจะเป็นรองท็อปจะได้มาเป็นตัวเบาะผ้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เครื่องเล่นเดิมแอร์เย็นเพลงเพราะอันนี้คือแอร์เย็นมากถึงมันจะเป็นตัวรถปีสิบห้านะ หรือพี่พี่บางท่านอาจจะมองว่ารถมันกลายเป็นรถปีต่ำไปแล้วผมบอกเลยว่าน่าเป็นตัวจุดที่น่าเสียดายหรือลองสังเกตจากพวกลายไม้แบบนี้เห็นไหมฮะ มันไม่มีการเคลือบหรือว่าเบิกมาใส่ใหม่นะพวกนี้คือจะเป็นของเดิมทั้งหมดแผงข้างประตูแผงข้างประตูทุกอย่างเดิมหมดเลยหรือบางคนอาจจะดูในส่วนของพวกแบบอย่างคัสซีตัวรถอะไรพวกนี้ก็สามารถดูได้อันนี้ก็จะเป็นตัวเบาะสามตอนเดี๋ยวจะเปิดดูตัวด้านท้ายตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราลองมาดูตัวด้านท้ายเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บอกในเรื่องของตัวรุ่นย่อยนั่นก็คือถ้าเกิดอย่างรองท็อปเนี่ยจะเป็นตัว G คิ้วฝาท้ายเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดส่วนในเรื่องของระบบไฟเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยไฟพามาติดหมดทุกดวงคราวนี้เนี่ยเปิดตัวตอนสุดท้ายให้ดูกันนิดนึงอย่างถ้าเกิดเราเปิดมาเนี่ยจะเจอกันในส่วนของตัวเบาะเบาะสำหรับโฉมเนี่ยก็สามารถพับเก็บได้นี่นะมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นตัวเบาะเบาะแขวนเราจะเรียกว่าเป็นตัวเบาะแขวนพวกนี้เดี๋ยวจะมีการเก็บใหม่หมดเลยนะครับไอ้พรมที่มันเป็นตัวรอยเปื้อนเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะไม่ขายรถในสภาพแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าในเด็ดขาดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอันอยากให้เห็นถึงในเรื่องตัวความจริงใจแล้วก็ความซื่อสัตย์ที่มีต่อลูกค้าเนี่ยพรมเนี่ยเดี๋ยวรื้อใหม่หมดเลยทำใหม่หมดเลยนะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวรองพื้นรถอีกทีหนึ่งมันอาจจะต้องมีการรื้อในส่วนของแผ่นพลาสติกนะฮะที่อยู่ภายในตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาทำให้ได้แต่ถ้าเกิดอย่างโดยรวมทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเราดูส่วนของพวกโครงสร้างเนี่ยเสาท้ายเสาบีเสากลางเดิมหมดเลย นะฮะแล้วก็พวกแบบน็อตยึดฝาทงฝาท้ายเดิมหมดพวกยางซิลิโคนเนี่ยหรือว่าพวกแบบอย่างตัว sealer เนี่ย ก็เดิมเหมือนกันนะฮะ คือถ้าเกิดยังเอารถไม่ดีมาขายเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกต้องใช่ไหมครับ แล้วมันจะกลายเป็นว่าทำเครดิตมาเป็นหลายสิบปี แล้วพอมาเจอกับแค่เรื่องเรื่องพลาดแค่เพียงจุดเดียวเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดที่ทำให้เกิดโรคร้ายแรงในอนาคตแน่นอน เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยอยากจะแนะนำว่ารถถึงอาจจะยังไม่ได้ล้างก็จริง แต่เราจะได้สัมผัสรายละเอียดแบบเต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะดูอยู่จากจังหวัดใด แต่ก็ต้องเน้นย้ำอย่างหนึ่งว่า ตัวนี้ลูกค้าแถวหนองจอก หรือลูกค้า walk in หน้าร้านชอบเยอะ ในส่วนของประโยชน์ข้อเดียวมันก็คือ หนึ่ง ราคาจับต้องได้ง่าย สอง ตัวรถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สาม แบรนด์หลักแบบนี้อะไหล่ถูก service ง่าย maintenance เองที่บ้านก็ได้ เพราะนั้นลูกค้าที่ดูผ่านทางออนไลน์นะ ตรงนี้คือสิทธิพิเศษ ถ้าเกิดจองได้รีบจองกันเข้ามาได้เลย ตัวนี้ขาย สามแปดเก้า นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สิบห้า พี่ๆท่านใดดูอยู่และถูกใจนะ เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาได้เหมือนกันนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเอา Innova ไปทำก่อน และรับประกันได้เลยมาดูตัวจริงตอนล้างเสร็จสวยเหมือนนางฟ้าเลย และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย